สบายดีเด้อพี่น้องปองปายผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อทั้งลาวทั้งไทยและก็อยู่ต่างประเทศ วันนี้ผู้ขาเองคิดว่าสิไปตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ไปซื้อนะอยู่ได้กินนะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังมีหยังก็สิซื้ออันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สั่นขอเชิญพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเลาะตลาดตะลีนำกันนะพี่น้องไป ฮะตอนนี้ก็ฮอดตลาดตะลีแล้วพี่น้องก็เบิ่งก็ชมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ มีหยังแหน่ของอยู่ของกินเนาะ มีผักหญ้าขาหุ่นมีหมักแตงหมากบวบหมาก หลายแนวหมากเพียงมะเขือมะแข้งเนาะพี่น้องเนาะ
ซื้อไปยังหลายแนวเนาะ
ตลาดน้อยๆพี่น้องแต่ว่ากินมันมาแต่ปากมาแต่ป่าแต่ดงมาแต่บ้านนอกของนา
มาซื้อแนวกิน
ส่งมาขายในตลาดนะก็เป็นตลาดสุดท้ายก็เป็นของกิน แบบปลอดสารพิษเด้อพี่น้อง มันกินแบบธรรมชาติปลูกธรรมชาติเนาะส่วนหลายก็ดี
เว้าไปนำแหน่เห็นว่าก็ดีเขาเจ้าเสนอแนะเขาเจ้าจะค่อยรู้
นี่ก็ปูปลานาน้ำก็มีอะไรแนวพี่น้องเอ้ย ลูกขาก็ยังบ่มักลูกค้าสิหาซอกซื้อกบมาต้มซะดอก
เมื่อก็ว่าอะไร
เอาละเบิ่งกบก่อนพี่น้อง
พันเนาะ
มักกล้วยมัก อึมักกล้วยเนาะ มักอะโวคาโดปลาดอกปลาดุก มักหอมมักหอยหอยจูบหอยขมปูปลาพี่น้อง
โอ้จะได้ครบ
อันนี้ก็กบว่าซะเด้
อืม เดี๋ยวรอก่อนจับประมาณนี้
เบิ่งรอบชมตลาดเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย บางมื้อก็มีแนวกินหลายบางมื้อก็มีแนวกินน้อยเนาะ แต่ละมื้อก็บ่คือกัน ขึ้นกับผู้ซอกผู้หาผู้หาได้หลายก็เอามาขายหลาย
ยัง
ผู้หาได้น้อยก็ได้ขายน้อยว่าซั่นซะเนาะบางมื้อก็บ่คือกัน
เดี๋ยวก่อน ซื้อก็ซื้อเลขนี่แหละ
เบิ่งชมไปนำกันพี่น้อง พาเราไปเรื่อยๆ
ขายแต่น้ำมะขามน่ะ เออ
สอกบังกบบังเกียดไปซั่นแหละเนาะ
หาเดี๋ยวหาซื้อกล่องน้อยๆเอากล่องละพัน
แล้วกบ พอได้มาต้มส้มพี่น้อง มันแต่มองเก่าหั่นแหละมันไข่แหน่กบกันนี่ เดี๋ยวนี้เนาะ
ก่อน
ตัวนี้พูดซ่าตัวนั้นพูด
15 บ่ได้บ่
ต่อเพิ่นก่อน ต่อเพิ่น15เพิ่นบ่หลุดพี่น้อง เพิ่นเลยได้18ลูกค้าก็เลยบ่เอาไปเอาตัวพูดละ 10 ไปเลยพี่น้อง
ตัวนี้ 10บ่
พูดละ10ตัวนี้30พุ่น30ต้มกินผู้เดียวนี่พอกินอยู่พี่น้อง
ตัว10 นี่นะ นั่นแหละ
เอาพูดหนึ่ง ซื้อมะขามนำพี่น้องบัดนี้ มะขามไปใส่ต้มกบ
เอามาครับบ่มีผักกะแยงเนาะ
มะขามน้อยมาคักปะยัง พันกีบมะขามกันเลยซอกผักขะแยงบัดนี้
เจ้าบ่มีผักกะแยงติ
ของซื้อของขายมีหลายมากไม้มากตอกพี่น้องเอ้ยครับ ต่างๆเนาะ
ขายดีอยู่บ่ไข่มุก
ซอกซื้อผักขะแยงหาบ่เห็น
ขายดี
แม่ไข่มุกเพิ่นขายหมากไม้พี่น้องเพิ่นว่าขายดีอยู่เพิ่นว่าซะ
ผักกะแยง
ทางไอ้พูดว่าผักขะแยงก็บ่มีเพิ่นซอกทางนี้ผักขะแยงก็ดี แล้วนี่เนาะพี่น้อง เอามาใส่ต้มกบเนาะพี่น้องเนาะผักขะแยงตัวนี้
แยงกันแน่แยงกันแน่ กองตัวไหนก่อน ฮะ 2,000
กอง 2,000 เพิ่นว่า 2,000 ก็ได้เอาแหละพี่น้องเอ้ย เอามาใส่ต้มกบ นะหาเลาะเบิ่งสักก่อนเนาะพี่น้องว่ามีอิหยังให้ตื่มเนาะตลาดจะดี มีหลายแนวเนาะพี่น้อง เบิ่งชมไปพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ย ลูกค้าก็ซื้อได้อย่างเดียวนี่แหละพี่น้อง ซื้อแต่กบนี่แหละมากินวันนี้ไงแล้วผักกะแยงไปกำขามอนตัวนั้นแหละ แนวมันเข้ากันเนาะ นี่ก็ตลาดเพิ่น บ่ได้ไปทั่วซะดอกพี่น้องเอ้ย ไปอันนึงก็ย่างผ่านไปเลย ว่าซื้อแนวอยู่แนวกินอะไรก็ได้ ว่าจะมาซื้อเสื้อลายว่าซั่นเพิ่นบ่มาขายมื้อนี้
เบิดแล้วเสียหลายนะ อ๋อ
ตัวไก่กาน้ำไก่เนาะพี่น้องเป็ดไก่ ไก่สดๆเอามาต้มส้มเมื่อคืนนี้ก็มาต้มแล้วผู้ขากันนี่ มันนี่ก็เลยบ่อยากเห็นซื่อๆก็บ่อยากแล้วเนาะพี่น้องว่าสิกินคุมื้อนี่ก็บ่ไหวเนาะแนวแซ่บก็ดิเปลี่ยนกันกินกินนั่นกินนี่ผสมผสาน สลับสับเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะกินแต่แนวเก่าแล้วก็บ่เป็นเด้เนาะ ร่างกายเราก็ต้องการอาหารหลายแบบเนาะและหลากหลาย ตัวละ28,000กีบเนาะโอ้ ไปตานุ่งเล่นอยู่34
มันก็บ่ได้ใหญ่แฮง
เอาบทท่านได้นงคือบอกพ่อใหญ่
ห้องคอแล้ว
34 35เอาไปนุ่งอยู่เรือนแบบเย็นๆสบาย
นี่เด้
36
อุ้ย
นี่32
บ่ได้แล้ว36 37
นี่เด้
อันนี้3เกาะ35ตัวนี้
นี่34อ้ายนี่33 34
โอ้ยกัตันชามาแล้ว
หืม
เอา
นี่เด้
คือเด้อพ่อบ้าน
31นี่ 31พอดีเป๊ะเลยเดี๋ยวนี้
เอา31ตัว
ตัวเดียวบ่เอาบ่สองบ่
ที่ใช้ตัวนี้
นะ
ไปคือเก่าบ่ได้ซอข่อย ไปติดนะ
เอา32ที่นั่นตัวหนึ่งนะ
บ่ตัวเดียว
ตลาดมื้อแลง
บ่มี
เจ้าเบอร์จังเจ้า
นี่
28,000กีบ
จะใส่เบอร์หยัง
เลยอันนี้นี่ตัวนี้30เบิ่งแทก
31อ๋อ
เบิ่งมันแทกดู
ลูกชายเจ้าอันนี้
30
อันแม่ว่า
คือสิได้
เออได้
งาของข่อยตัวนี้นี่
เบอร์เท่าไดก่อน
28,000กีบพอดีได้
สอง
จำกัน
นั่นแหละสิไปเอาน้ำไก่
เอาสองเลยเนาะ
เอาตัวเดียวตัวเดียว
นี่อยู่ได้แบบนี้มันว่า
งาของข่อยตัวนี้อันนี้
มันไปเลย
สองตัวสองตัว50ตัว
โอ้ยยาแม่
นี่เบอร์หยังกับตัวนี้
3
เอามาเงินทัน
32
สองอ๋อ มักสีดำๆแบบนี้นี่เอาแล้วตัวนี้ มาเด้อ
34มีแต่ทำนี้เลยนี่กับมันตัวนี้35เดียวบอก
มาฮอดนี่ก็ถือว่าผู้ค้าก็ได้ซื้อของกินได้ซื้อส่งซื้อเสื้อเนาะซื้อส่งสองโตสิเมื่อพี่น้องเนาะ ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอขอบใจที่เบิ่งสองผู้ค้าขอบใจหลายๆโชคดีทุกคน